เจ็บก้านคอเหมือนออฟฟิศซินโดรมไปหาหมอหมอเขาบอกว่าก้านสมองขาดออกซิเจน แล้วทีนี้เขาก็จัดยามาแม่ก็กินกินลงไปครั้งหนึ่งครั้งละ700 700ไป2 ครั้ง3 ครั้ง มันก็คล้ายๆกับว่ามันกดอาการเวลาแม่มาทานแล้วมันก็จะหายในช่วงแรก หมดฤทธิ์ยามันก็ปวดขึ้นมาอีก มันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ และทีนี้แม่ก็ไม่มีอาการอีกอย่างหนึ่งคือปวดตั้งแต่เอวลงร้าวลงขาถึงสะโพก แล้วก็เหมือนที่เขาเรียกอีกว่าปวดสลักเพชร ตรงก้นปวดมาก และใช้ลูกเทนนิสแต่มากดแรงๆเนี่ยโอ้ยจะ แบบปวดแบบปวดคันๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หายสักทีปวดลึกๆล้วงก็ไม่ถึงอย่างเงี้ยก็เลยไปหาหมอเขาจะบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น แล้วทีนี้ก็ไปนวดใช้นวดแผนโบราณมันไม่ดีขึ้นอ่ะมันยังปวดเหมือนเดิมอ่ะก็เลยอยู่ๆมาวันหนึ่งแม่ก็มาปวดท้องคุณหมอบอกว่าลำไส้แม่เป็นผังผืดแล้วอักเสบขั้นรุนแรงก็เลยได้ผ่าตัด เนี่ย และทีนี้พอแม่ผ่าตัดมาได้สัก1 อาทิตย์ ก็มีคุณทิพวรรณนี่แหละค่ะเอาตัวบาลานซ์กับด็อปปิโอเนี่ยมาให้แม่ทานครั้งแรกเนี่ยแม่บอกเลยแม่บอกว่าแม่ไม่ทานแม่ไม่ทานเพราะอะไรกาแฟจะมาช่วยอะไรแม่ได้เป็นกาแฟเฉยๆจะมาแก้อะไรได้เขาก็บอกว่าเป็นอาหารเสริมประมาณเนี้ยแม่บอกว่ามันเสริมไม่ได้แล้วตัวนี้เนี่ยมันปวดมันต้องแก้อย่างเดียวมันจะมาเสริมยังไงเสริมเนี่ยคือมันต้องใช้เวลานานคิดว่าอย่างนั้นก็เลยไม่ยอมทานพอวันนั้นน่ะช่วงจังหวะนั้นน่ะทีนวันมันหมดพอดีก็เลยคิดว่าถ้าจะไปซื้อใหม่ เนี่ยเมื่อเรามีกาแฟอยู่แล้วทำไมไม่ลองกินก็เลยเอากาแฟตัวเนี้ยตัวบาลานซ์กับด็อปปิโอเนี่ยตัวเนี้ยเอามาลองกินวันนั้น พอกินวันแรกมันก็ยังไม่รู้อาการเนาะยังไม่รู้อะไรว่ามัน มีผลต่อร่างกายยังไงมันก็ ทานปกติเหมือนเราทานทีอินวันแต่ทานมาได้สักระยะหนึ่งสักประมาณ1 อาทิตย์ มันมีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองที่ผ่าตัดออกมาใหม่ๆอ่ะมันไม่อิดโรย มันไม่เหนื่อยล้ามันเหมือนปกติออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆเนี่ยร่างกายคนเรามันจะโหยมันกินข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้มันจะโหยมันจะเหนื่อยแต่นี่มันไม่เหนื่อยมันสามารถเหมือนคนมีกำลังกลับคืนมา ก็เลยคิดกับ เป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ พอทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอาการที่ปวดต้นคอมันหายไปไหน หายไปตอนไหนไม่รู้อ่ะหายแบบไม่รู้ตัวเป็นผลพลอยได้มาเลยหายแล้วก็กระดูกทับเส้นที่ปวดขาก็ไม่ได้ไปนวดอีกแล้วตอนนี้คือหายขาดทุกอย่างคือหายขาดหมดทุกอย่างเลยคือมันดีมากๆเลยแม่ก็เลยทานต่อเนื่องมาตลอดเลยทีเนี้ยกาแฟทินวันแม่ก็ เลิกทานไปเลยตอนนี้ทานมาน่าจะเข้ากับสี่เดือนแล้วทานเป็นพฤติกรรมทานทุกวันเช้าบางทีก็3 ครั้งก็มีบางครั้งก็2 ครั้งแล้วแต่จะสะดวก